ร้องเพลงเลยอ่ะพวกเราพร้อมไหมคะ เออ one วิ่งไปแล้ว Happy birthday to you อีกที Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เจออ่ะยังไงจ้าจ้า อ่ะมันไม่เงียบอ่ะจ๊ะ อ่ะ ขอท่าหน่อยค่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะรอบสุดท้าย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอธิษฐาน อยากให้โลกรู้ไม่ได้เหรอคะโอเครุดอธิษฐานเลยค่ะ ขอเชิญป้าจันค่ะ
และขอให้ทุกๆคนที่เกิดเดือนกันยายนมีความสุขเหมือนกันมีความสุขทุกวันตลอดไป
มี ต้องมี นี่แล้วก็ไม่เชิญมา อ๋อ อ้าว ของขวัญให้รุด โอ้ย หกล้านต้องมา ป้าจันไม่มีก่อนนะคะวันนี้รุดคาดหวัง สามปีที่แล้วก็ได้มา แอนสดๆเอาคืนค่ะ ป้าจันแฟนคลับอายุน้อยที่สุดในบ้านนี้
วันนี้วันที่
สิบสี่ค่ะที่สิบสี่ค่ะเหลือสาม
วันนี้ไม่ใช่วันที่สิบสาม แต่วันที่สิบสี่ แต่ถึงอย่างไรก็ดี วันที่สิบสามจะเป็นวันดีที่สุดสำหรับสุภรุตเตชะตานนท์
ขอบคุณค่ะ
พรที่บอกว่าขอให้มีความสุขเนี่ยนะความสุขเนี่ยมันประกอบด้วยทุกอย่างเลย สุขภาพดีมีเงินใช้ มีคนรัก
Disconnected.
แล้วก็ คนรัก
เอามีคนรักนิดนิดนึง
ผู้หญิงเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย เรายังต้องการอะไรอีกล่ะ แต่สุภรุตบอกว่าสุภรุตต้องการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมจะบอกว่า เมื่อวานพระอาจารย์ไอ้ตะกี้พระอาจารย์ขอวันเดียวไงสิบสามวันเดียว เอาทุกวัน
อ๋อ เอาอย่างนี้
ลงมาลงมา
ถึงสิบสามกันยายนคือวันเกิดของสุภรุตเตชะตานนท์แต่ว่าสุภรุตเตชะตานนท์เนี่ยก็จะมีความสุขไปทุกวัน
ครับ
อยากได้
เรียบร้อยครับ
ขอให้มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์
ครับผมนู่นนะฮะอยู่นั่นนะฮะ อุดมสมบูรณ์มากช่วงนี้ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับทุกคน